สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ธิดารัตน์ นามสกุลตันนิรัตน์นะคะ อาจารย์เป็นผู้สอนในรายวิชาประการประกันคุณภาพทางการศึกษาค่ะ สำหรับรายวิชานี้นะคะ เวลาที่เรานั่งรถผ่านนะคะ มองป้ายหน้าโรงเรียนนะคะ มักจะมีคำว่าได้รับการประเมินคุณภาพทางการศึกษา หรือระหว่างที่เราเคยเรียนหนังสือบางคนอาจจะย้อนเวลาไปเยอะหน่อย บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เราเพิ่งเรียนในระดับ มัธยมศึกษามาเองนะคะ ก็จะได้ยินคำว่าการประกันคุณภาพ หรือเวลาที่เราเรียนเนี่ย บางวันก็จะมีคนเข้ามาเดินอยู่ในโรงเรียน แต่งสูทนะคะ แล้วก็มีคุณครูของเราเนี่ยคอยรับรอง การประกันคุณภาพทางการศึกษาคืออะไรนะคะ อาจจะมีบางคนตั้งคำถามนี้อยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีคำถามนี้อยู่ในใจนะคะ อาจารย์อยากเชิญชวนให้มาเรียนในรายวิชานี้ค่ะ การประกันคุณภาพทางการศึกษานะคะ ซึ่งจะมีเนื้อหานะคะ ซึ่งจะตอบรายละเอียดในการที่เราจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการประกันคุณภาพทางการศึกษาได้มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่ามีความเอ๊ะอยู่ในใจว่าการประกันคุณภาพทางการศึกษาอะไรนะคะ เข้ามาเรียนในบทเรียนออนไลน์ในรายวิชานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ รายวิชาประกันคุณภาพทางการศึกษา โดยผู้สอนคืออาจารย์ดอกเตอร์ธิดารัตน์ ตานิรัตน์ อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู สำหรับในรายวิชานี้มีบทเรียนจำนวน ห้า บท ได้แก่บทที่ หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นการประกันคุณภาพทางการศึกษา สอง เกณฑ์การประกันคุณภาพและยกตัวอย่างหลักฐานการประกันคุณภาพระดับปฐมวัย สาม เกณฑ์การเกณฑ์การประกันคุณภาพและยกตัวอย่าง การประกันคุณภาพทางการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ หน้าที่ของผู้ประเมิน ห้า หน้าที่ของผู้รับการประเมิน และสุดท้ายมีการทดสอบปลายภาคจำนวน สี่สิบ ข้อ บทเรียนนี้สามารถเรียนในระบบออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีการเชื่อมต่อในระบบอินเทอร์เน็ต สำหรับในรายวิชานี้นะคะ จะมีเนื้อหานะคะที่ต้องอ่าน มีวิดีโอนะคะที่จะต้องทำการศึกษานะคะ และก็มีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะจำนวนทั้งหมด ห้า ข้อ แต่ละข้อมีรายละเอียดดังสไลด์ สุดท้ายนี้ในรายวิชาการประกันคุณภาพทางการศึกษา ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อสอบถามอาจารย์ผู้สอนได้ดังรายละเอียดดังภาพ ขอบพระคุณค่ะ